เดี๋ยวเราจะ มาบีบเส้นขนมจีนนะคะวันนี้แม่ผึ้งทำขนมจีนเส้นสดแต่ว่าไม่ได้ทำคลิป ทำแป้งเนาะ เพราะว่า อ่า ลองสูตรให้แน่ใจก่อนนะคะที่จะทำให้เพื่อนๆชมเดี๋ยวเราลองมาบีบกันนะคะ ว่าจะได้ไหมนะเห็นไหม เดี๋ยวรอแป้งลอยก่อนนะคะ รอเส้นเขาลอยขึ้นมาถ้าเขาสุกเขาก็จะลอยเนาะ เดี๋ยวค่อยมาชมกันจ้าเห็นไหม ลอยแล้ว ค่อยมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง เส้นลอยแล้วค่ะเห็นไหม เส้นลอยแล้ว คือรู้ว่าเส้นจะขาดไหมหรือว่าเป็นยังไงเนาะ เส้นลอยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะตักมา ล้างน้ำนะเห็นไหมนี่ ค่ะเรามาล้างน้ำเปล่า น้ำเย็นนะคะ โอ้เส้นยาวเลย ตักให้หมดก่อน อ่าโอเคเนี่ย ล้างน้ำเดียวสองน้ำก็ได้ นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ เส้นขนมจีนนะคะนี่ เส้นเหนียว เส้นเหนียวนุ่มนะคะ เห็นไหม นี่นะคะนี่ สูตรนี้ ทำง่ายมากง่ายกว่าคลิปที่แล้วที่แม่ผึ้งทำให้เพื่อนๆชมนะที่ลง ลงคลิปไปก็มีท่านผู้ชมมาชมเป็นหมื่นอยู่เหมือนกันนะคะ นี่สูตรนี้ง่ายกว่าอีก ไม่ต้องใส่แป้งถั่วเขียวด้วยนะคะ แต่ คลิปนี้แม่ผึ้งยังไม่ได้มีส่วนผสมให้นะยังไม่ได้มี อัตราการผสมแป้งให้เพื่อนๆนะคะ ส่วนผสมยังไม่ได้บอกนะ เส้นเหนียวนุ่มมากในเส้นยาวด้วยเห็นไหมนี่ เส้นยาวด้วยเนาะ นี่ อันนี้แม่ผึ้งก็โรยใหม่บีบใหม่นะคะ เส้นลอยแล้ว อืม อีกนิดนึง จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่ายนะ แต่ถ้าเราไม่มี หาขนมจีนไม่ได้จริงๆนะคะ คือแก้ขัดได้นะคะ แก้ขัดแบบถ้ามีแป้งนะ นี่นะ อ่ะใส่น้ำ นี่นะคะ เพื่อน อุ้ยสวยมากเลย เส้นยาวมาก เส้นยาวมาก ดูสิคะ เส้นยาวมาก ทำเป็นจับได้เลย แต่แม่ผึ้งไม่ได้ทำนะนี่ เส้นยาวมาก เส้นเหนียวนุ่มมาก เส้นใสมากนะคะ ดูจากเส้นนะคะ เส้นยาว เส้นใสมากเลย ไม่ขาดด้วยนะ นี่นะ นี่นะคะ นี่นะคะ เส้นยาวมากเลยค่ะ อืม นี่ ภูมิใจนำเสนอนะคะ ก็จะมีเส้นขาดบ้างแต่ส่วนมากจะเป็นเส้นยาวนะคะเพื่อน เอาถาดนี่ แม่ผึ้งไม่ได้จับนะ ก็ตักใส่เลย เราทำกินเองนะคะ เสร็จ เสร็จเล็กเสร็จน้อยก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ทิ้งเลยนะ นี่นะคะ อิ่มทั้งครอบครัวเลยจ้ะ แป้ง อันขนาดนี้นะคะ นี่นะ โอเค อู้ เสร็จแล้ว เป็น นี่นะคะอ่า พาเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะมา พาเพื่อนๆมากินขนมจีนน้ำยาปลาป๋องจ้าทำ ใหม่ๆเลยนะเนี่ยจับจับในเมื่อกี้ นี่คือเส้นข้าวปุ้นนะ เส้นข้าวปุ้นที่ทำเองนะคะ เส้นยาวอยู่นั่นเนี่ย อือหือ เส้นเหนียวนุ่มนะคะ ไม่เอาเยอะ ค่อยกินใหม่ค่อยค่อยเอาอีกฮะ อร่อยไหม
อร่อย
<laughs>
แบบนุ่มดับนุ่มดับ
หนุบหนับหนุบหนับเส้นเหนียวเนาะ อันนี้แม่ผึ้งหมายความว่าเราทำแก้ขัดนะคะ
เหนียว
แบบว่าหาขนมจีนไม่ได้ ฝนตก พื้นที่ห่างไกล แต่เราก็ต้องมีที่บีบเนาะ น้ำยาป่าง่ายๆนะคะปลาป๋อง นี่นะคะ แล้วก็ผัก มีผักชะอมจ้ะชะอมจากจากสวนแล้วก็ผักแป้นเนาะ นี่นะคะ อืมเส้นขนมจีนนี่เส้นเส้นเหนียวนุ่มเส้นยาวนะเนี่ยยาวมากเลย ใช้ได้เลยนะคะ เส้นเหนียวมากเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ผึ้งจะใส่ผักก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมากินขนมจีนนะ ต้องมา เปิดแฟลช นี่นะคะคือขนมจีนเส้นสดที่แม่ผึ้งทำเองเนาะ มันไม่หมดเหรอ เนี่ยนะคะ เส้น เส้นยาวอยู่นะ ก็มีผักชะอมนะคะผักขาเนาะพี่น้อง นี่นะคะ นี่ เส้นยาวอยู่นะ ชิมให้ดู อืม อร่อยมากจริงๆเนาะ เส้นเหนียวนุ่มฮะ อืม อืม อืมน้ำยาพอดีเลยนะน้ำยาป่า ผักแป้นแล้วก็ผักขา แนวมีกินเนาะ <laughs> หาไม่ได้แล้วผักกลางคืนนะสองทุ่มละ อือหือ อืม เนื้อแตกเนื้อแตน สาเหตุที่มาทำเพราะว่าดูคลิปตอนกลับบ้านแล้วก็นึกอยากนะแบบ มีช่องหนึ่งเขาทำขนมจีนเส้นสด <laughs> ไปพึ่งก็เลยอยากกิน <laughs> ก็เลยทำนะคะนี่อืม อืมเรื่องเหนียว อืม เหนียวนุ่ม อร่อยมากค่ะ เส้นแม็กเส้นก็มีขาดบ้างแหละแต่ก็เส้นยาวอยู่นะ อืม น้ำยาพอดีเลย ตาจะหวานเลยนะ <laughs> นัว เส้นแป้งไม่ ไม่แฉะเนาะ แบบเหนียวนุ่ม อืม อร่อยอะลงตัว สูตรนี้ลงตัวเดี๋ยวแม่ผึ้งจะทำคลิป อ่าส่วนผสมให้เพื่อนๆชมนะคะเผื่อ เผื่อจะมีเพื่อนๆท่านใดสนใจทำตามแม่ผึ้งนะเนี่ยได้กินจริงๆนะคะแต่ก็จะอะ ใช้เวลาหน่อยเนาะเพราะว่า แต่คนไม่สู้ก็คือไม่สู้เลยแหละซื้อกินดีง่ายกว่า <laughs> แต่แม่ผึ้งชอบทำ อืม แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาชมเส้นขนมจีนนะคะ ที่แม่ผึ้งทำนะ ผ่านไปหนึ่งคืนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ วันที่เท่าไหร่อ่ะ วันที่สิบเก้านะคะ เมื่อวานสิบแปดเนาะ วันนี้สิบเก้าเดือนมิถุนายนนะคะ แม่ผึ้งทำขนมจีนเมื่อคืนนี้นะ กินไปแล้วนะคะ ก็ยังเหลืออยู่ตอนเช้าก็จะมากินอีกนะจ๊ะ เพราะว่าขนมจีนยังเหลืออยู่น้ำยาก็ยังอยู่นะคะนี่ นุ่มนะ เส้น เส้นข้าวเหนียวนุ่มนะ นุ่ม ไม่แข็งตัวนะคะ แบบแม่ผึ้งไม่ได้จับเป็นจับเนาะ ก็เลยหยิบดูก็ยากหน่อยนะ แต่เขาเหนียวนะคะ เส้นก็ไม่แข็งนะ นุ่ม นุ่มนิ่มนะ นี่นะ ยังเหนียวนะคะ อ้าว เส้นยังสวยอยู่เลย นี่นะคะ เส้นไม่แข็งตัวนะ นิ่มนะคะ อร่อยอ่ะ กินดูก็อร่อยเหมือนเดิมเลยอ่ะ ดู เดี๋ยวแม่ผึ้งจะทำคลิปส่วนอัตราส่วนผสมแป้งให้เพื่อนๆชมเนาะ นะ สวยงามนะคะ ได้ผลนะคะ สูตรนี้ นุ่มจริงอะไรจริงนะคะ เหนียว นี่นะ เส้นไม่แฉะด้วย ค้างคืนแล้วคืนหนึ่งก็เส้นไม่แฉะอ่ะ แล้วเพื่อนก็ใส่ตะแกรงแบบนี้นะ ก็ให้น้ำเขาไหลออก นี่นะ เส้นยังปกติเหมือนเดิมเลย โอเคค่ะ คลิปนี้แม่ผึ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแม่ผึ้งจะทำผสมแป้งให้เพื่อนๆชมนะคะ บ๊ายบาย